ราชธานี สายวารีแม่มูลพ่อคำผงเจ้า คำแดนทองของเฒ่าฟ้าปี้นเฮามาสานต่อ ขอนำพาพี่และน้อง ปรบมือต้อนรับลูกหลานแน่เด้อ จะสืบทอดตำนาน ลูกอีสานเมืองอุบล ผู้คนมายน ประดุจดังฟ้าเสกสรร โอ้ละนอ ยินเสียงพิณแคน ต้อยเล่นแต่เหมือนแดนสวรรค์ สุขทุกคราเมื่อได้เจอหน้ากัน มนต์จนฟ้าปี้นยามพ้อหน้ากัน ยิ้มให้สุขสันต์ ในฟ้าปี้นโชว์ โอ้ โอ้ละนอ ขยับหน้าจอฟังเสียงดนตรี มาเจอกันคืนนี้ให้สุขชีวีด้วยกัน ประสานความสุขทุกวันในหัวใจ พอแฟนที่ไหลยิ้มให้หัวใจชื่นบาน มาสนุกสนานให้สุขสำราญในหัวใจ เศร้าเครียดอยู่ทิ้งไป ทิ้งไป ฟ้าปี้นไลฟ์โชว์ มรดกอีสานให้ยืนนาน ฟ้าปี้นโชว์ ได้ยินเสียงโอ้ โอ้แล้วโอ้ ของแฟน ป้าเอ๋ยป้า ของโยมพิณน้อยนั้นแต่ เมืองนักปราชญ์ยังบ่สิ้นเสียงพิณเสียงแคน สุขใจทั่วแดน แฟนฟ้าปี้นโชว์ ปรบมือต้อน ของเบสทับถนน
โอ้ โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องโย ฟังบนกำบังเก่า อยากคิดฮอดได้คิดฮอดเจ้า อยากเห็นหน้า บ่าวพี่ชาย บ่าวพี่ชาย
เด้าฟ้าปี้นมาแล้วครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศความสนุกสนานกับพวกเราชาวทีมงานเด้าฟ้าปี้นในค่ำคืนนี้ครับผม มรดกอีสานที่ยืนนานฟ้าปี้นโชว์ ได้ยินเสียงโอ โอแล้วโอ ของแม่ ฟ้าเอ้ยฟ้า ของโลกอินต่อยนั้นแม่ เมืองน้ำตา ยังบ่สิ้นเสียงพิณเสียงแคน สุขใจทั่วแดน แฟนๆ ฟ้าปี้นโชว์ มรดกอีสานที่ยืนนาน ฟ้าปี้นโชว์ ได้ยินเสียงโอ โอแล้วโอ ของแม่ ฟ้าเอ้ยฟ้า ของอินต่อยนั้นแม่ เมืองน้ำตา ยังบ่สิ้นเสียงพิณเสียงแคน สุขใจทั่วแดน แฟนๆ ฟ้าปี้นโชว์ ฟ้าปี้นโชว์ ฟ้าปี้นโชว์
เดาฟ้าปีนสวัสดีค่ะ
เดาฟ้าปีนสวัสดีครับ ผมเอนุชาติดาวฟ้าปีนสวัสดีครับผม
น้องนุ่นธิดาพรสายรักสวัสดีค่ะ
บ่าวเอ็มเชษฐาสวัสดีครับ
ทองเบททับถนนสวัสดีครับผม
สวัสดีทีมงานผู้สาวสำน้อยสาวไม่มีผัวครับ
ว้าย คือว่าจังสัน
ฮะ
คือว่าจังสันคือว่าผมมีผัว
เอ้า ขันออกจากบ้านมาฟังลำแล้วก็ว่าเราโสดแล้วจ้ะ ไปสิว่าจะว่ามีผัวเนาะโอ้ ครับเอื้อยขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับขอบคุณกำลังใจพี่น้องมิตรบอกแคนแฟนบอลำครับผมขอเสียงพี่น้องสว่างนะครับพี่น้อง ผู้สาวสกลนครขอเสียงนะครับ สาวสกลคนของใหญ่ <laughs> ฟังแต่เสียงกับหูดอกว่าน้อยหรือใหญ่เนาะบ่าวเอนุชาขอบคุณครับผมพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำขอบคุณทีมงานนะครับท่านผู้นำชุมชนคณะกรรมการทุกท่านทุกกรรมทุกฝ่ายนะครับผมในการจัดการจัดการเบอร์นี้พี่น้องมิตรหมอแคน